วันนี้ก็ฝนตกทั้งคืนพี่น้อง ตกอีกแล้วค่ะ หน้าหิมะฝนตกพี่น้องจะเอายังไงกับชีวิตดีเนาะ <coughs> เดือนนี้หิมะจะมาวันไหนก็ไม่รู้ ฝนก็ยังตกอีก แทนที่จะเป็นหิมะใช่ไหม มันก็แปลกๆอยู่นะ เดี๋ยววันดีคืนดีหิมะมานี่ตายพอดีเลย ลื่นถนนไปยาก <coughs> วันนี้ก็ค่อนข้างบวกเยอะเนาะ บวกตั้งเกือบ 10เนี่ย บวกเกือบ 10เนาะพี่น้อง วันนี้ออกสายมากเลย วันนี้รีบนิดนึงเนาะ ออกสาย ก็คงไม่ได้แวะคุยตรงไหนหรอก เพราะว่าเราออกสายมากวันนี้ ตอนนี้อยู่ที่ 6 โมง 35 นะคะ 6 โมงเช้า 35 พี่น้อง มันก็เลยจะต้องไม่ได้ทะเลถลายเนาะ ก็ไปทำงานเลยทีเดียว วันนี้เป็นวันพฤหัสแล้วเนาะ เป็นวันที่เราจะได้แบบใกล้วันศุกร์แล้ว <coughs> จะได้หยุดพักผ่อน โชคดีนะคะพี่น้อง เมื่อวานเนี่ยทำงานค่อนข้างดีมากเลย ไม่เหนื่อยไม่ล้าไม่ท้อไม่แท้ไม่อะไรทั้งนั้น เมื่อวานนี้ทำงานสุดยอด เป็นอะไรที่ดีมากเมื่อวาน วันนี้หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ ก็บุญกุศลนี้ให้เทวดาทั้งหลายเนาะ ช่วยกิจการงานเนาะ ช่วยทำ YouTube ช่วยทำทุกอย่างไป ได้มาก็แบ่งเปอร์เซ็นต์กันไป แบ่งบุญกันไปเนาะพี่น้อง <coughs> ฝนตกทั้งคืน แทนที่มันจะเป็นหิมะเนาะ มันเป็นฝนเนี่ย ถ้าลบมานี่ลื่นเดินกันไม่ได้เลยนะ ก็รอดูค่ะว่าหิมะมันจะมาวันไหน ฝนก็ยังลงปรอยๆอยู่เนาะ <coughs> เมื่อเช้าตื่นแต่เช้ามาว่าจะทำคลิป ไปโหลดคลิปเข้ามาไม่ได้ ระบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาพี่น้องเอ้ยเนาะ หาคลิปไม่เจอ อัปโหลดแล้วอัปโหลดอีก จากนี่ไปนู่น จากนู่นไปนี่ ไปทำงานแล้วพี่น้องเอ้ย บ่นไปก็นั่นแหละ <coughs> รถตาเดียวอีกแล้ว เนี่ยเวลาไฟมันส่องอย่างนี้พี่น้องเอ้ย มองไม่เห็นอะไรเลย <coughs> อาศัยชินถนนเฉยๆหรอก ถ้าไปขับอยู่ต่างจังหวัดนี่จะยิ่งแบบถนนแคบๆเนาะ ต่างจังหวัดเนี่ย มืดๆนี่ขับยากมาก พวกที่อยู่ต่างจังหวัดนี่โอ้เก่ง อย่างว่าเนาะ ขับทุกวันถนนใครถนนมัน มันก็ชินเนาะ ถนนเราเราก็ชิน <coughs> ถนนเขาก็ชินเนาะเขาขับทุกวัน อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ2 ล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปทำงานกันค่ะพี่น้อง ฝนก็ลงพรำๆเนาะ แต่ไม่หนัก ไม่มากเท่าไหร่ก็ฝอยๆมาเป็นระยะระยะ เพราะมันตกทั้งคืนแล้วมันอิ่มแล้วไง ก็เหลือแต่ฝนปรอยๆฝอยๆ อันนี้วันที่4เนาะธันวา ก็รอดูหิมะมันจะมาวันไหนอีกรอบสอง ก็อย่ามาแบบถล่มทลายเลยเด้อ มาแบบหน่อยๆก็พอแล้ว ไม่งั้นก็ลำบาก แต่ว่าเราก็เตรียมรถเกรดรถอะไรเรียบร้อยแล้วแหละ ถ้าฉุกเฉินมาเราก็เกรดได้เลย ลงจากบ้านเนาะ เชื่อไหมปีนั้นน่ะ มันตกทีเดียวแล้วมันตกหนักแบบหนักมากอ่ะ แล้วทีนี้พอมันตกหนักมาก ออกจากบ้านไม่ได้พี่น้อง ลงเนินไม่ได้รถไม่มีรถขูดตอนนั้นเนาะ ขาดงานไป1 วัน โดนหักไป โดนหักเงินไป1 วัน สาเหตุที่เขาบอกว่าเราไม่รู้เตรียมพร้อม เห็นไหม ข้อหาไม่รู้จักเตรียมพร้อมพี่น้อง <laughs> หิมะตกไปทำงานไม่ได้ ทุกคนโดนตัด โดนตัดหมด อรุณสวัสดิ์นะคะ8 ล้านดวงใจค่ะ เช้านี้ก็อากาศไม่ดีเช่นเดิมเนาะแต่ไม่หนาวมาก อากาศบวกอยู่ที่บวก10บวก9บวก8อยู่เนี่ยขึ้นขึ้นลงลงเนาะ <coughs> ฝนตกทั้งคืนหลังจากไม่ได้ตกมา1 วัน เมื่อคืนนี้ตก ตอนนี้ก็จะปรอยๆนิดนึง ออกสายนิดนึงวันนี้ก็จะไม่ได้แวะจอดคุยตรงไหนเนาะ ยิงตรงกัน15 นาที7 โมงนะคะ7 โมงเช้า15 นาที7 โมงเช้า <coughs> นี่ขนาดดื่มน้ำอุ่นแก้วหนึ่งเนาะกาแฟแก้วหนึ่งน้ำอุ่นแก้วหนึ่งแล้วยังคอแห้งเลย ว่าช่วงนี้คนเป็นหวัดกันเยอะ กุ๊กก็เป็นหวัดแล้วก็ไม่มาไม่ยอมอยู่บ้านเนาะมันก็มาปล่อยเชื้อให้กัน หวัดมันติดกันง่ายอยู่แล้ว อรุณสวัสดิ์นะคะ 17 ล้านดวงใจนะคะ ไฟมันแสบมันแทงตาเนี่ย เขาบอกว่าถ้าไฟมันแทงตาให้มองขอบถนน ขอบถนนมันก็ไม่มีเส้นขาวเนาะ มันใช้ความชำนาญในการจำเอา มันไม่มี เขาไม่ได้ตีเส้นขาวให้เราไงขอบถนนนะ เนี่ยถ้าเป็นถนนใหญ่อะมันมีอยู่ ถ้ามันเป็นถนนตามหมู่บ้านมันมืดตึ๊บ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะคะ Good morning everyone. Good morning. Thank you so much my friend. Thank you. ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวค่อยไปจอดอ่านข้างหน้าเนาะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจกดไลค์กดเลิฟกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้พยายามลงคลิปยังไม่ได้ลงเลยพี่น้อง คลิปโหลดไปโหลดมาแล้วหาคลิปไม่ได้โหลดมันก็ไม่เข้าไอ้ที่เราต้องการเนาะ เพิ่งจะหาได้เพิ่งจะทำได้แล้วก็ยังไม่ได้ เขียนหัวข้อ เพิ่งจะอัปโหลด ยังไม่ได้เขียนหัวข้อยังไม่ได้ส่ง การบ้าน นานแล้วตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ววันนี้ก็เลยต้องเดี๋ยวต้องอัปโหลดไปถึงที่ทำงานก่อน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแอปไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะถ้าคนไม่เข้าใจนี่ก็ยาก ไม่เหมือนเราไปถ่ายเดินถ่ายวิดีโอแล้วลงอย่างนั้นมันจะง่าย ถ้าเราโหลดแอปโหลดอะไรโหลดจากโน่นใส่นี่หน่อยนี่มันจะยาก บางอย่างก็ทำได้บางอย่างก็ทำไม่ได้ บางทีง่ายๆทำไม่ได้บางทียากๆทำได้แล้วแต่ ถ้ารีบๆก็จะทำไม่ได้ เสียเวลาเมื่อเช้าตื่นแต่เช้ามาก็ นู่นนี่นั่น โอ้ น่าจะเป็นพี่ชูศรีกับน้องกวางหรือเปล่าน้อง FC น้องวินหรือเปล่า แวบๆเนาะ ใช่ไหมพี่ชูศรีใช่ไหมขอบคุณมากนะคะพี่ชูศรี บ้านนี้ก็เลยยังไม่ได้โหลดคลิปลงยังไม่ได้อุ้ยน้ำมันมันลงเยอะมาก โอ้ยเต็มถังแล้วมันเติมไม่ได้ดูสิ 14.89 ขอบคุณมากค่ะพี่ชูศรี14โอ้ยน้ำมันลงเยอะมาก โอ้ my god เต็มถังแล้วมันเติมไม่ได้ โอ้ อยากจะเติมเหลือเกินน้ำมันถูกมาก ไม่เคยถูกอย่างนี้มาก่อนเลยน้ำมัน ป้าดติโต โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำมันน้ำมัน น้ำมันนะจ๊ะลงถูกมาก ถูกจริงๆเลยน้ำมันเนี่ย14.89ไม่เคยมีมาก่อน ทำไมไม่ช่วยค่าไฟมั่งเนาะรัฐบาลเนี่ยช่วยค่าไฟให้มันถูกน้อย <coughs> ค่าไฟแพงเกิน โอ้โหโห ตื่นแต่เช้าเกินนาฬิกาปลุกวันนี้ตี 4นอนไม่กี่ชั่วโมง คนมีอายุต้องให้นอน8 ชั่วโมงขึ้นไป มาก่อนเราอีกแล้วบ้านเนี้ยรถสีขาวเนี่ย บ้านติดกันนะเนี่ย วันนี้มาแต่เช้าแสดงว่ามาเปิด โรงเรียน ถ้ามาเช้าก็คือเปิดโรงเรียนครู ทำไมเขาจอดรถไม่ถอยไปอีกหน่อยวะ จอดรถ เขาจอดรถแบบ ไม่ได้ดูข้างหลังเลยนะ ถ้าจอดรถมาเดี๋ยวคนก็ เฉี่ยวชนเอาหรอก เขารีบอะไรขนาดนั้นเนาะ จอดให้นั่นเกิน จอดมาข้างหน้าเดี๋ยวคนขับเข้าขับออกเขาไม่ระวังไง แล้วเราก็จะไม่ลงไม่ได้ จอดให้เกียรติเกิน จอดแบบเกรงใจตัวเองจะออกไม่ได้ เราต้องถอยไปอีกหน่อย เพราะว่าเขาจอดล้ำมาเกิน ฝนก็ตก โอ้ย โอ้ย อาทิตย์นี้ดีหน่อยไม่ค่อยเหนื่อยมาก พี่ชูศรีเอ้ย ทำงาน อาทิตย์นี้ถือว่าเป็นอาทิตย์ที่โอเคมาก เมื่อวานนี้ อู้ย ยิ่งโอเคใหญ่เลยเมื่อวานเนี่ย มีความสุขมากทำงาน มันสบายตัวน่ะ ใจมันก็ไอ้นี่คนอยู่หรอก แต่ว่าตัวมันสบายยังไงไม่รู้ จอดรถเกรงใจอีกแล้ว เอียงกระเทเร่ ฝนลงปรอยๆ พี่น้อง ขี้เกียจกางร่มมันตกไม่เยอะ ไป วันนี้เราไปข้างหน้าตรงนู้นเดินแล้วมืดตึ๊บเลย ตกปรอยๆ ร่มก็เอามาอยู่นะ แต่มันไม่เปียกหรอก เนี่ย ถ้าอากาศอย่างเงี้ยกำลังดีมากเลย ใส่เสื้อไม่ต้องหนามากเนาะ สบายสบาย เนี่ย สบายสบายแบบนี้ <coughs> คอแห้งเนาะ ขนาดดื่มน้ำแล้ว โอ้ย ลงหนัก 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 เฮ้ย อุตส่าห์ว่าจะไม่กางแล้วนะ นั่น เสียงฝนลงในร่มหนัก เสียงฝนลงหนักลงหนัก สวัสดีแม่กิฟค่ะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าแม่กิฟ นี่เขาแขวนดาวแขวนอะไรสวยงาม เราไม่ได้แขวนเลยขี้เกียจที่บ้าน <coughs> ไฟก็ไม่ได้เสียบไฟคริสต์มาสก็ไม่ได้ทรงได้เสียบอะไรหรอก เทียนก็ไม่ได้จุดอะไรกับเขาหรอก คุณสามีเขาบอกว่าจุดหรอก เกียจมานั่งระวัง จุดจงจุดเทียน เจออีกแล้วเฮ้ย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 มาอีกแล้วนี่ เฮ้ยเฮ้ยมันมาเดินตามหลังเราจะถ่ายก็ไม่ได้นะนี่ ฝนตกอะก็เลยไม่อยากเล่นละไป <coughs> ไปละ สายด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากมาย ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนพี่น้อง นี่อากาศหนาวเย็นมาก ก็ไม่มากเนาะหนาวไม่มาก <coughs> ไปไหนแล้วแมว มันวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้ นู่นวิ่งไปโน่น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 ไปทางออกโน่นโน่นไปนู่นละ ขอบคุณนะคะนี่ก็ข้างหลังครัวเราเนาะดูฝนมันตกนี่ เมื่อกี้ว่าตกไม่หนัก กลางร่มละอู้ลมเย็นตรงนี้นะเข้าโรงเรียนเข้าที่ทำงานเราแล้วพี่น้องเลยขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ วันนี้จะลงคลิปค่ะพี่น้อง กว่าจะโหลดได้ ยังไม่ได้โหลดเข้าพี่ยู ยังไม่ได้โหลดเข้าพี่ยูนะคะ แค่โหลดเฉยๆ นี่บรรยากาศวันนี้ฝนตกพี่น้อง เมื่อคืนก็ตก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 ไปเข้าห้องกัน เข้าตึกกัน ดูนางมันจะเปิดประตูไหม นางคนนี้อายุยังไม่60เลย โอ้ย นางก็ลืมนู่นลืมนี่ละโอ้ยนางเปิดคอยชั่วหน่อยไม่ต้องเอากุญแจออก เข้ามาแล้วก็อุ่นใจเนาะ ได้โต๊ะใหม่พี่น้องไม่ได้โชว์ โต๊ะใหม่นี่ไง โต๊ะเก้าอี้ใหม่ โต๊ะเก้าอี้ใหม่นะคะนี่ ก็สวยงาม อันนี้โต๊ะเก้าอี้ใหม่นะคะ เข้ามาและอุ่น อันนี้ก็จะเป็นสูงแบบนี้ อันนี้จะเป็นสูงเนาะ อันนี้จะเป็นสูงสูง โต๊ะอาหารเนาะ โต๊ะอาหารโรงเรียนเรานะคะพี่น้อง เราไม่ชอบนั่งแล้วเหมือนจะเอนหลัง มันไม่มีตัวพิงเนาะ เนี่ยมันไม่มีตัวพิงเนาะ มันจะเอนหลัง หงายหลัง เขาเรียกหงายหลังเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ลงไลฟ์ก่อนเนาะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ